โดยชาวเวียดนามท่านแรกครับเขาบอกว่า บาดแผลจากการแพ้เวียดนามของมาเลเซียนั้นมันเจ็บปวดจนยากจะลืมเลือน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องยืมมือคนอื่นเพื่อมาล้างแค้น แต่น่าเสียดาย เวียดนามนั้นแข็งแกร่งเกินไป ทีมไทยคงเอาชนะได้ไม่ง่าย โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า เป็นแฟนมาเลเซียก็แค่รู้สึกเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้ต่อเวียดนามเท่านั้น หลังจากเกมนัดที่สอง แฟนบอลชาวไทยก็จะบอกว่าเราภูมิใจที่ได้รองแชมป์ ความคิดเห็นต่อไป ตามปกติแล้วพวกที่ด้อยกว่าก็จะรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับผู้แข็งแกร่ง มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นอกเห็นใจ ความคิดเห็นต่อไปครับ มาดูเหมือนว่าพวกเราจะถูกเกลียดชังโดยชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้ความปรารถนาของทีมฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือการเอาชนะเวียดนามใช่ไหม ถ้าใช่มันก็น่า